สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ครับ ก็คือ ด่านใหม่นะครับ The Airship นะครับ ปล่อยเมื่อปี 2021 คลิปหน้านะครับ ผมจะพูดเกี่ยวกับ The Airship แล้วกัน ครั้งนี้เรามาเล่นกันก่อน ไหนดูซิว่าจะเป็นยังไง ครั้งนี้ดวงเราจะเป็นฆาตกรหรือเปล่า เฮ้ย นินจา สวัสดี แล้วก็เป็นนินจาเหมือนกัน <laughs> ถ้าผมตั้งชื่อว่าคังกาชิมานี่เป็นเพื่อนกันเลยนะเนี่ยอะ ไอแล้ว ห้องเดิมกับห้องตะกี้เลยนะครับ โอ้โห <laughs> ฆาตกรสองนินจา สองนินจาฆาตกร โอเคปิดไฟปิดไฟโอเค มาเลยมาเลย มาเลยเพื่อนเดี๋ยวฉันหัวไฟให้ฟึบฟึบเอา เพื่อนฆ่าไปเลยอ่ะ อะไรก็ออกเอ้า กดแล้วออกเกมเนี่ยนะ กดแล้วออกเกมที่ไหน เขาออกเกมไปแล้วเพื่อน <laughs> สีดำหมดแล้วสีม่วงหมดแล้ว แต่คลิปแล้วกัน เอ้า มีคนออกเกม ไม่สนุกเลย สองตาวันนี้ เป็นอะไรไม่เป็น เป็น impostor ปิดไฟดิ ทำไมปิดไฟไม่ได้ผมกดปิดไฟรัวมากตอนนี้โอเค มา <laughs> ตอนนี้ผมกด Q รัวมาก <laughs> โอ้ย หายใจเข้าช้าๆ ห้องเดียวกันเลยนะครับ นี่จำคนนี้ได้ไหม ห้องเดียวกันนะครับ เอ้ามาเดี๋ยวก็มีคนออกเกมเลย น่าจะเป็น crewmate มั้งถ้าออกเกมแบบเนี้ย น่าจะเป็น crewmate นะครับถ้าออกเกมแบบนี้ โอเคมีคนทำอยู่แล้วก็ทำ quest ทำ quest โอเค ที่ออฟฟิศ ตรงนี้เลย เอ้าทำไมกดทำไม่ได้ โอเค ได้แล้ว อ่ะ ตุ๊ดตัด อ่ะ เสร็จแล้ว ที่ห้อง store เฮ้ย สีเหลือง สีเหลืองผมเห็น ผมเห็น ผมพิมพ์ถูกไหมเนี่ยผมรีบพิมพ์เกิน สวัสดี สวัสดี สีเหลือง สีแดงน่าสงสัยสีแดงใครโอเคไม่ใช่เรา ที่ไหนอ่ะ ที่ไหน ฉันอยู่ที่ O2 น่ะ คุณนั่นแหละ เฮ้ย เอ้า ทำไมผมพิมพ์ตัวโอไม่ได้ โอเค กว่าจะได้ คุณตื่น อยู่ที่ เรียกเตอร์ ผมว่าสีเหลืองก่อน เห็นต่อหน้าต่อตา โอเคไหนสิวะ ผมไม่รู้นะว่าสีเหลืองคิวหรือว่าสีเหลืองเพิ่งเดิน หรือว่าสีเหลืองเดินผ่าน แล้วก็มองไม่เห็น แล้วก็ลงมากด report อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน รู้แค่ว่าทำ quest ก่อนทำ quest ก่อน หวังว่าจะมีคนไปซ่อมนะ ที่ไหน ที่แลบ แล้วก็ ออฟฟิศ ออฟฟิศมีอีกเหรอ ออฟฟิศหรือว่า greenhouse greenhouse สิ ใครบอกออฟฟิศ อะไรเนี่ย ใครบอกออฟฟิศเนี่ย greenhouse ดู โอเค มา ทำ quest ต่อ ทำ quest ต่อ โอเค ที่ห้องแลบ โอเค ใช่จริงด้วย สีม่วงอยู่ในห้อง commu สีน้ำตาลอยู่ตรงนี้ สีแดงกับสีเหลือง อุ้ย สีเหลือง ผมบอกแล้วว่าสีเหลืองเป็น เขารีบกดเกิน quest โอเค ที่ห้อง store อุ้ย ตรงนี้เลย32052 32052โอเค เหลือข้างบนตรง greenhouse ต้องรีบๆไปต้องรีบๆไป โอเค โยนทำเสร็จแล้ว เอา quest ไปด้วยเลยดีกว่า โอเค มีคนออกเกม ผมชอบเลยคนออกเกมเนี่ย กดผิด ผมไม่ชอบคนออกเกมเลยอะ แบบ จะกดแล้วนะล้อเล่น ถ้าเผื่อกดจริงจะเป็นยังไงเนี่ย cafeteria ทำไมสีดำวิ่งตามอ่ะ B1 B1 โอเค เสร็จแล้ว อุ้ยตัดเล็กเตอร์ โอเค โอ้มากันหลายคนมาก มาหลายคนจัดจัด โอเค มา แวะทำ quest อะ โอเค ที่ launchpad แอดมิน แล้วก็ห้อง store ไป launchpad ก่อนดีกว่า ใครกำลังมา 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 เปิดประตู โอเค รอก่อนรอก่อน โอเค สีฟ้าอ่อน โอ้ตัด reactor อีกแล้ว เพิ่งเดินออกมาตะกี้เอง เดินเข้าไปก็ได้ เสียงตาย เสียงตาย เปิดประตูสิ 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 โอเค เอ้า โอเค เปิดประตู เต็บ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 โอเค ที่ร้านแพส น่าจะครบ1 นาทีแล้วแหละตอนนี้ ไปดูสิ โอเค จริงด้วย เสร็จละ ที่ห้อง store กับแอดมิน เอ๊ะจริงปะเนี่ย store กับแอดมินจริงด้วย โอเค อุ้ย ทำไมพอเวลาเดินไปทางนั้น ดันมี sabotage ตรงนั้น 90758 758ฆาตกร เอ้า 90758 โอเค ตะกี้ทำไมมันไม่ได้ อุ้ย ข้างล่างยังไม่มีคนแก้เหรอ อย่าบอกนะว่าข้างล่างก็คือ เอา อุ้ย ไฟดับ เฮ้ย สีน้ำตาล โอเค ตอนนี้ยังไม่มีใครน่าสงสัยเลยอะ ทุกคนโอเคหมดตอนเนี้ย ยังไม่มีใครตายด้วย ฆาตกรเล่นยากแล้ว <laughs> สีน้ำตาลหายไปไหน สีน้ำตาลหายไปไหน ถ้าสีน้ำตาลตายแสดงว่าสีเหลือง โอเค ไปทำ quest โอเคไปทำ quest ก่อนดีกว่า โอ้ คอมฆาตกรตัด commu จำได้ว่า quest ที่ห้อง store นั่นไง จริงด้วย ไม่เราซ่อม commu แล้วเรารู้ว่า quest ของเราอยู่ตรงไหนตอนนี้ ฆาตกรไม่ kill เลยอะตอนนี้ มีสิทธิ์เป็นไปได้ที่จะเป็นคนที่ kill ไม่เป็น หรือว่าคนที่เพิ่งเล่นใหม่นั่นเอง โอ้โห ที่ห้อง commu น่ะเพื่อน อุ้ย สีฟ้าที่ไหน ที่ห้อง commu นะเพื่อน สีฟ้าลงท่อ บอกโอเคไปแล้วกันโอเค โอเคเคอย่างเดียวก็ได้ เฮ้ย คีย์บอร์ดผมเป็นอะไร คีย์บอร์ดผมเป็นอะไรน่ะ ทำไมถึงเป็นแบบนั้นถ้าไม่ใช่สีฟ้าอ่อนบอร์ดสีเหลืองเลย จริงถ้าไม่ใช่สีฟ้าอ่อนบอร์ดสีเหลืองเลย ถ้าไม่ใช่สีฟ้าอ่อนโหวตสีเหลืองเลย และสีฟ้าอ่อนคนเดียวที่ยังไม่โหวต ไม่โหวตล่ะ ไม่โหวตล่ะโอเค สีฟ้าอ่อนโหวตสีเหลือง ผมรู้เลยใครโหวตสีเหลือง เรียบร้อย ชนะ ชนะเลย ทำไมหน้าจอดำ ชนะ ชนะสิ เดี๋ยวชนะ ทำไมมันโหลดนานจัง โอเค play again